เอาละครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นเด็กมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เด็กโครุ่น Super S คันนี้แหละครับ หลังจากที่ ผมใช้มาประมาณเกือบเดือน ถามว่าคุ้มไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่ซื้อมายังไม่เคยไปเติมน้ำมันเลยครับ ไม่รู้ทำไม ชาร์จแต่ไฟเขาบอกรุ่นนี้เขาบอกมอเตอร์ 2,000 วัตต์นะครับ เวท กำลังมอเตอร์กับการใช้งานเนี่ยในเมืองเนี่ยเหลือๆเลยครับ ตัวนี้เนี่ย ทีนี้ของผมพิเศษอย่างนี้ผมชาร์จกับโซลาร์เซลล์มาดูปกติตัวชาร์จของเขาเนี่ยเราจะชาร์จกับไฟบ้านใช่ไหมครับ นี่เราจะใช้ปลั๊กเสียบกับไฟบ้าน ตัวนี้ครับเสียบปลั๊กไฟบ้าน แต่ผมไปสั่งตัวอุปกรณ์เป็นตัวชาร์จที่สามารถต่อพ่วงกับโซลาร์เซลล์ได้นี้เป็น charger ที่สามารถต่อเข้ากับ โซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ไปสั่งได้ไปเช็คได้ใน eBay นะครับและ Lazada ก็น่าจะมีตัวหนึ่งประมาณ 700 กว่าบาท ส่งถึงหน้าบ้านก็ไม่ถึงพันนะครับเนี่ย มันจะมีตรงนี้ก็เราสามารถพ่วงกับโซลาร์เซลล์ได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์ของผมผ่านแล้วก็ผมก็ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ ออกไปปุ๊บเนี่ย เราก็ไปเข้าต่อจำแบตได้เลย วิธีต่อคือเราก็ไปหาซื้อหัวปลั๊กไฟแบบที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ครับ แบบนี้นี่ แบบนี้เลย เอาละครับนี่ ด้านนี้คือไฟบวก ด้านนี้คือไฟลบนะครับ ตัวกลางนี้ไม่ได้ใช้ลอยไว้เฉยๆเนี่ยครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ย้อนแสง นี่มันจะมีช่องเสียบอยู่ครับ นี่เดี๋ยวดู เปิด เสียบไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย เสียบแค่นี้เองเปิด เบรกเกอร์ ไฟก็เข้าแล้ว มันก็กำลังเช็คอยู่ มันถึง 72 ครับ เรากดตัวนี้เพื่อเลือกว่าแบตเตอรี่ของเรามัน 72 ระดับ 72 อันนี้คือกระแสในการชาร์จ 0.3 แอมป์ ไฟแบตตัวนี้อยู่ 77 หมายถึงไฟแบตของรถนะ ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นี่ 28.1 ตอนนี้เวลา 5:30 ครับ ชุดนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้โซลาร์เซลล์ตั้งแต่12 ถึง 50 โวลต์ หมายความว่าถ้าของผมใช้แผง 330 วัตต์แค่1แผงเนี่ยก็ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าหลายแผงเราต้องต่อขนานนะอย่าต่ออนุกรม เพราะว่าแผง 330 วัตต์เนี่ยมันไฟออก 30 กว่าโวลต์และ 37 โวลต์ถึง 40 โวลต์ ถ้าเราต่อ 2 อันมันจะเกินกว่า 50 โวลต์นะครับ ไม่ได้อันตราย มันจะพังเสียเราก็ใช้แผงเดียว หรือหลายแผงของผมใช้ 4 แผงต่อขนานกัน มันก็ แล้วก็เอาพุตของเราระบบรถนี้ของผม 72 โวลต์ เราก็กดตัวนี้เลือกที่ให้เป็น 72 โวลต์ แค่นี้ครับ นี่ผมก็ใช้รถนี้ได้โดยที่ผมไม่ต้องจ่ายค่าชาร์จไฟเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะผมชาร์จกับโซลาร์เซลล์ แค่ลงทุนครั้งแรกมันจะเยอะไปหน่อย สูงนิดนึง แต่ก็ใช้กันยาวๆ นี่ก็ถ้าใครจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาใช้นี่ ผมว่าคุ้มนะ ยี่ห้อไหนก็ได้ก็ซื้อมาเถอะ ใช้ได้หมดแหละ เลือกที่ความเหมาะสมที่เราจะใช้การใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้ามีระบบโซลาร์เซลล์นี่ซื้ออุปกรณ์เพิ่มแค่ไม่ถึง1,000 บาทนี่ อยู่เลย ใช้ไฟใช้รถฟรีเลย ซื้อมาอย่างเดียวครับ พลังงานไม่ต้องจ่าย ใช้ฟรีตลอดไปเลยนั่นแหละครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับ ใครที่จะใช้รถไฟฟ้า ผมใช้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งขึ้นเข้าออกเข้าในเมืองเข้าตลาดนี่หลายรอบเลย กลับมาถึงก็เสียบโซลาร์เซลล์ชาร์จชาร์จชาร์จอยู่นั่นแหละ <laughs> คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ ให้ความรู้กันไปครับ สวัสดีครับ